เดี๋ยวมาดูครับ สตาร์ทซิ่งคุณปู่ ยี่สิบ ปีเนี่ย เกียร์กระปุก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเป็นยังไง โอ้ โอ้ยดึงนะครับเนี่ย โอ้โห เครื่องดีจริงๆครับ อี สามหก สามสองสาม ไอ ปี สองพัน ครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถซิ่ง ยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน นะครับ เป็นรถที่ผมรีวิวไว้หลายรุ่นเลย คันนี้พิเศษแล้วก็ซิ่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BMW อี สามหก นะครับ ตัวนี้เป็น อี สามหก นะครับ ปี สองพัน ตัวนี้เป็นเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสอง นะครับ เป็นตัวต้องบอกก่อนว่าณตัวรุ่นเขานะครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ซึ่งหายาก อี สามหก นะครับมันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสองเก้าสาม เนี่ย จนถึงประมาณปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะครับ ในประเทศไทยนะ ซึ่งเป็นรถที่ตอนนี้ผมว่ายอดนิยมอย่างที่ผมเคยพูดที่คลิปที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า เป็นรถที่ราคาจับต้องได้ แล้ว พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ ในวัยรุ่นยังไม่สามารถจับต้องใน บี เอ็ม Series สาม ได้ แต่ตอนนี้เป็นรถที่ราคาจับต้องได้นะครับ หลักแสนแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนสองล้านล้านกว่าๆทุกวันนี้เป็นราคาที่ซื้อได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังน่าสะสมและยังน่าเล่นอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ใน อี สามหก นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า อี สามหก ตัวนี้นะครับ เป็นตัว minor change แล้วนะครับ คำว่า minor change แล้วความหมายผมคือ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องใหม่นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้ว อ่า อันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะฮะ ซิ่งน่าดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพัน นะครับ เป็นตัวสุดท้ายดังนั้น ตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องรหัส M หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกนะ เป็นเครื่อง สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ ตัวนี้เป็น สามสองสาม ไอ เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี แหละนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน หก สูบนะครับ แล้วก็ให้แรงม้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เป็นตัววาล์วโน้ตนะครับ สองจุดห้า ลิตร ใช้ง่ายนะครับ ใช้ได้ตามปกติได้อย่างทุกวันเลยครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม ห้าสิบสอง เหมือนกัน แต่จะเป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด ซึ่งผมบอกว่าหายากขนาด สองพันห้าร้อย ยังหายาก คุณลองเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ แทบจะไม่มีใครขายเลย เพราะเนื่องจากว่ารถมือหนึ่งที่ออกนะครับ ราคาตัวนี้มันจะแพงกว่าตัว สามหนึ่งแปด ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่สองเป็นเกียร์กระปุกครับ เกียร์กระปุกเนี่ยขับมันเลยเดี๋ยวดูนะ ผมลองดาวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์สอง ใครชอบขาซิ่งนะครับ รถสภาพคันนี้ดีมากนะครับ พอแล้ว ซิ่งพอแล้วนะครับ คันนี้นะครับ รถนะก็ renovate มาระดับหนึ่งนะครับ พอดีเป็นรถที่รุ่นพี่ผมฝากขายนะครับ โดยเฉพาะหายากอีกหนึ่งยากก็คือรถคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ สามหกเนี่ยหาเกียร์กระปุกเนี่ยตอนนี้ราคา สามหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ารถสภาพแบบนี้นะครับ บอกราคาเลยแล้วกัน อี สามหก นะครับ ปี สองพัน นะครับ สามสองสาม ไอ นะครับ เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ ปี สองพัน ตัวสุดท้ายแล้วนะ วันนี้นะครับ ราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดและสเปคกัน โอเคครับ มาดูสเปคภายนอกของ BMW อี สามหก ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ปี สองพัน แล้ว ใกล้ๆจะเป็น อี สี่หก แล้ว เครื่องตัวนี้หายาก หายากในมุมผมคือณตอนนั้นนะครับ จะไม่ค่อยมีคนซื้อเครื่องใหญ่นะครับ เนื่องจากราคามันต่างกันค่อนเยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูในตลาดได้เลยว่าเครื่องตัวนี้หายาก โดยเฉพาะเป็นเครื่องตัวใหม่ ตัวนี้เป็น อี สามหก สามสองสาม ไอ เอ ทับสี่ในเล่มเนาะแล้วก็ปี สองพัน เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง หก สูบนะครับ ซึ่ง หก สูบเหนียวมากๆอยู่แล้ว คือคำว่าเหนียวก็คือทนดูแลง่ายกว่าเครื่อง สี่ สูบ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน หก สูบ ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับ เป็นตัววาล์วโน้ต สองจุดห้า ลิตร ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้รหัสมันเป็น เอ็ม ห้าสอง บี ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องตัวใหม่ ดังนั้นผมมองว่าในตลาดหายากมากนะครับ รถจริงๆรถอ่ะรถเดิมๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับมีต่อภาษีใหม่มาก็เนื่องจากว่ารถจอดไว้เฉยเลยนะครับ แล้วก็เอามารีโนเวทใช้ได้ปกติ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แล้วยิ่งเป็นเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกอย่างเดียวเกือบ สามหมื่น แล้วนะครับ ณ ตอนนี้มีตังก็หาซื้อยากแล้วด้วยนะครับ เหมือน อี สี่หก เป๊ะเลย รถคันนี้ผมบอกว่าคนที่อยากได้เดิมผมผมแนะนำเลย เพราะเอาไปเก็บอีกนิดเดียวนะครับ สภาพเก็บได้เลย รถตัวถังส่วนใหญ่ไม่มีผุนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟเดิม ตรงนี้จะเห็นไฟเดิมได้เลย ตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟวงแหวนเดิมมาเลย ไฟข้างก็ใช้ได้ปกตินะครับ กันชนเป็นกันชนเดิมนะครับ เคาะนี่รู้เลยว่ากันชนเดิมนะครับ แข็งปักนะครับ คิ้วยังอยู่ได้ปกตินะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อตรงรุ่นของเขานะครับ เป็นล้อขอบ สิบห้า สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้คือผมแนะนำถ้าเก็บเดิมเนี่ย เดิมจริงๆ สีแดงนะครับ ข้างล่างไม่มีผุ ช่วงล่างถือว่าดีอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆอยู่ ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้จะได้กระจกข้าง M นะครับ ตัวนี้เป็นทรง M อี สามหก หลายพันนะ ผมบอกเลย เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้รถเดิมๆเลยนะครับ เป็นรถที่ผมบอกเนาะว่าคนที่รู้จักลูกค้าผมฝากขายนะครับ รถบอดี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีชนหนักอะไรนะครับ แต่รถเก่าขนาดนี้ต้องมีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะครับ ดูว่าผุไม่ผุหรือเปล่า body ไม่มีผุนะครับ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เดิมอยู่เลยนะครับ สีแดงเดิมอยู่เลย นะครับ ทุกอย่างยังเดิมอยู่เลยนะครับ เป็นเครื่องหกสูบวาล์วโน้ตนะครับ สองจุดห้า ลิตร ผมว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าขับสนุกนะสำหรับรถ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งรถคันนี้ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ สีโดยรวมถือว่าพอใช้ได้แต่ต้องมีเก็บบ้างนะครับ ผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วหลังคาเนี่ยจะต้องเก็บแต่เก็บถูกนะครับ ไม่แพง ใครสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวโนเนบอกที่ให้นะครับ สีโดยรวมข้างหน้าข้างหลังถือว่าโอเคนะครับ มีเล็กๆน้อยๆมีไม่กี่ชิ้นเอง ยางใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ กันชนนะครับ เป็นกันชนทรง เอ็ม แล้วนะครับ ไฟก็ยังเป็นไฟเดิมอยู่เลยนะครับ สภาพใช้ได้อยู่นะครับ เป็นขาวแดงเนาะ ผมว่าทรงคันนี้สวยนะครับ อี สามหก เนี่ย ถ้าเป็นตัวตัวแต่งเนี่ย ผมว่าแต่งแล้วหล่อเลย โดยเฉพาะ เอ็ม สาม นะครับ เปิดข้างหลังให้ดูนะครับ อุปกรณ์ยังอยู่นะครับ ภายในยังอยู่นะครับ เห็นอย่างหนึ่งนะครับ รถ ไม่มีผุนะครับ นี่คือสีเดิมๆของเขานะครับ ผมว่ารถ ยี่สิบ ปีแล้ว ถ้าแบบนี้ก็โอเคนะครับ มีเล็กๆน้อยๆบ้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ เรามาสตาร์ทรถนะครับ อี สามหก ห้าสองสาม ไอ มาสตาร์ทกัน โอเค กุญแจอยู่นี้นะครับ จิ้มสตาร์ทก่อน เนื่องจากเป็นเกียร์ออโต้เกียร์กระปุกนะครับ สตาร์ทก่อน โอเค เปิดแอร์ก่อนครับ ร้อนมาก โอเค อากาศร้อนจริงๆนะครับ เพื่อทุกคนเรารีวิวกลางแดดให้เลยนะครับ โอเค มาดูนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย เอ็ม นะครับ เบาใหญ่แล้วนะครับ เห็น เอ็ม ไหม พวงมาลัยแพงนะครับ หายากด้วยนะ เบาใหญ่แบบนี้นะครับ หน้าปัดนะครับ ไมล์คันนี้ สองแสนหนึ่ง นะครับ รถจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จอดไว้ช่วงหนึ่งเลยนะครับ เจ้าของใหม่ รุ่นพี่ผมก็เอามา renovate ต่อนะครับ ไฟ อันนี้ก็จะเป็นไฟเปิดปิด หน้าหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ อันนี้ที่ปรับกระจกนะ นะครับ โอเค เนื่องจากว่าตัวนี้แปลงเป็น อี สามหก มาแล้วนะครับ แปลงกระจกเป็น อี สามหก กระจกเป็นกระจกตัดแสงนะครับ โอเค อย่างนี้ผม พูดต้นคลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวสุดท้ายแล้ว อย่างแรกก็คือ แอร์นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแบ่งสามโซนได้เลยนะครับ ซึ่งเย็นสบายมากนะครับ ผมว่าแอร์ดิจิตอลผมเป็นคนหนึ่งที่ อี สามหก ถ้าเป็นแอร์ดิจิตอลผมถึงใช้นะ เคยใช้แอร์ตัวเก่านะครับ กว่าจะเย็น นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปรับเซตทุกอย่างได้หมดตรงนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ยี่สิบแปดจุด แปด นะครับ เนี่ย range ขับได้เท่าไหร่นะครับ temp ข้างนอก สามสิบสาม นะครับ มีโค้ดต่างๆ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายจะมีตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ตัวไม่ใช่ตัว LCI จะไม่มีตรงนี้ เรามี speed มี limit ตั้ง limit ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตั้งเวลาเช็ค ทุกอย่าง อ่า อันนี้น้ำแค่นี้หมดนะครับ นี่เวลาก็ตั้งตรงนี้ได้นะครับ เซตทุกอย่างจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าหายากมากนะครับ กระจก นะครับ ใช้ได้ปกตินะ รถคันนี้ขายตามสภาพนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่ารุ่นพี่ที่รู้จักนะครับ เขาฝากขายมา เอางี้ผมบอกงี้เกียร์ตัวนี้นะครับ ถ้าตอนนี้หาสภาพครบชุดก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ เกียร์นี่แพงมากนะครับ วันนี้ได้ไปเนี่ยคุ้มๆ ใครไปถอดขายเกียร์ออโต้ ถ้าต้องการออโต้นะครับ ไปสลับเนี่ยผมว่ามีเงินเหลือด้วย ผมบอกเลยนะครับ อันนี้เบรกมือนะครับ สภาพโดยรวมถือว่า ก็ก็เป็นสภาพพร้อมขับนะครับ อย่างที่ผมขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารถแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ สภาพแบบนี้ มาดูคุณปู่นะครับ เราลอง ซิ่งดูนะ ลองเหยียบนะครับ ต้องเกียร์สอง โอ้โห นี่ จะร้อยแล้วนะครับ ซิ่งขนาดนี้นะครับ ได้เห็นรีวิวนะครับ แล้วก็การทดลองขับของ BMW นะครับ สามสองสาม ไอ ปี สองพัน ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค รถคันนี้เหมาะใครนะครับ หนึ่ง รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหา อี สามหก เครื่องใหญ่เดิมๆนะครับ หายากเกียร์กระปุก ผมแนะนำคันนี้เลย คันนี้มีเก็บเบื้องต้นนะครับ จริงๆที่ต้องเก็บก็มีสีแค่บางชิ้นเท่านั้นเอง จริงๆผมไม่ค่อยอยากให้เก็บสีทั้งคันนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้ามีงบถึงไม่เถียงครับ เก็บดีๆไปเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการเอามาใช้ด้วย ผมแนะนำว่างี้ ตัวสีเดิมนะครับ ผมว่ามันสวยอยู่แล้ว มันอาจจะมี ผุตามกาลเวลาบ้างนะครับ เราก็แค่รีโนเวทกลับมานะครับ เอาแบบนี้สภาพแบบนี้ วันนี้ได้ อี สามหก นะครับ สามสองสาม ไอ นะครับ ปี สองพัน สภาพเก็บได้ เกียร์กระปุกหายากด้วย เครื่องเกียร์ดีความร้อนไม่ดันนะครับ วันนี้ราคาเป็นแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันที่แล้วนะครับ มาแป๊บเดียวไปเลย อันนั้นแค่ สาม หนึ่งแปด ไอ นะครับ อันนี้ สามสองสาม นะครับ ราคาแพงกว่าแค่หมื่นเดียวนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง นะครับ หรือ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก นะครับ ช้าอดหมดนะครับ วันนั้นคันนั้นแค่ไม่เกินไม่กี่ สามสี่ วันนะครับ ลูกค้ามาดูแล้วมัดจำไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Know Name ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ